สวัสดีพี่น้อง ป๊าดแดดคักเนาะมื้อนี้แดดโพดแดดโพ อือ มันก็เจ้าตัดหญ้า <laughs> ตัดหญ้าเฮ็ดเป็นก้อเป็นก้อไว้ เอาไว้ถ้าให้อัน งัวกินได้เนาะตัดตัดจังซี่ แย่งสู่เบิ่งพี่น้องจ้ะมันก็เจ้าอัดไว้ อัดไว้เฮ็ดเป็นก้อเป็นก้อไว้ให้งัวกินแล้วนี่มึงส่ง อือฮึ เป็นก้อไปนี่ ก็เจ้าอัด ถ้าพี่น้องย่างไปหาเบิ่งผักสิมีผักหยังให้ยายเมเก็บบ่มื้อนี่นะ แดดแดดฝนก็บ่ตก ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เลิกจากงานก็เลยเลยข่อยลงทงเลย หาเก็บเบิ่งผักเบิ่งผักพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศทุ่งนาซุเบิ่งแล้วพี่น้องเพิ่นตัด เพิ่นตัดหญ้าแล้วเพิ่นก็ขึ้นผักนะหาเบิ่งจังซี่แหละจ้ะนี่ขึ้น ผักอันนั้นอันนี้แน่ผักมีผักหยังให้เก็บแน่นี่ อืม อืม หาเบิ่งไว้นำกันพี่น้องจ้าพุ่นละย่างขึ้นพุ่นละ งามคักเนาะ แบบอันชนิดนี้บ่มีมีเด้พี่น้อง บ่มีบ่มีอันนั่น อิหยังก็ <laughs> บ่ดาดตำแย เออเขาก็ลืมชื่อเพิ่น บ่มีอัน นั่นบ่ดาดมือเฮาชนิดนี้ บ่มีขน ดอกเพิ่นสีขาวๆดอกพี่น้องเพิ่นสิมีสีขาวสีม่วงดอกเพิ่นนี่เด้ เอาไปลวกกิน แล้วเฮ็ดน้ำหอกน้ำซ่าสิหรือไปแกงอ่อมสิก็ได้พี่น้อง เป็นสมุนไพร ดอกขาวๆหรือดอกสีม่วงก็มีนี่ นี่ดอกเพิ่นนะ นี่ นี่ นี่ดอกเพิ่นนะพี่น้องนี่ ดอกเพิ่นกำลังออกดอก นี่จังแม่น ตำแย่นี่ ดาดมือเฮา กินได้คือกัน เป็นลวก นั่นดาดเราเห็นบ่เห็นบ่แต่เว้ายังบ่สุด <laughs> เวลาเอาไปลวกแซ่บเด้อเด้อล่ะ <laughs> เก็บสุดผักที่กินได้หาหม้องงามๆ อืมงามนี่ ตัดให้มันขึ้นใหม่ เอาไปลวกพี่น้อง ดาดมือ <laughs> โอ้ย เจ็บ พอแล้ว ดาดมือหาแนวใหม่ บุ้งแม่เราเบิ่ง เก็บเอาก่อน เอาไปลวก แกงก็ได้ อืม นั่งนี่กัน ตัดแล้วเพิ่นขึ้นใหม่พุ่นน่ะพี่น้องพุ่น แกงส้มก็แซ่บเด้อพี่น้อง งามเนาะพุ่นเนาะ ตึงอยู่ ยอด อืมยอดจริงๆ ไปเขาก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆเพิ่นแกงลวกกินก็ได้พี่น้องกินได้อยู่ อืม เสียงแต๊ดแต๊ดแต๊ดอยู่ ปาดหลายคักเนาะ อืม เปาะเปาะเปาะ อือหืออ่อน เก็บสุผักไปกินแต่เอาไปลวกไปแกง คือจั่งฝนสิตกก็บ่ตกแห้งก็คออยู่ ได้กินตลอดปีผักบุ้ง ยายเม <laughs> นี่จักหน่อยเพิ่นก็มาตัดอีกแล้วนี่ ตัดแล้วเพิ่นก็ขึ้นแล้วบัดนี้ อืม ดอนนึงพี่น้อง จะกำกันหลายอยู่เลย ป๊าด หลายคัก เป็นดงนะ ดงผักบุ้ง คิดอยากเอามาเก็บเอาพี่น้องจ๋า เป็นดอนเป็นดงอยู่หลายโพด มันบ่ค่อยสมเด้พี่น้องซ้ำนี่นะ ว่ามัน บ่แม่นหนาเพิ่นเนาะหนาเพิ่นออกนี่จั่งสมอันนี้บ่สมพอดีเลย พอดีกินเลย หาเอาต่ำๆ บ่บ่สม ก็เอาไปแกงตักงวดก่อนหั้นแซ่บอยู่ แกงใส่หอยใส่กุ้งเนาะ ลิใบแก่เพิ่นออกเอา แล้วก็แต่ยอดเพิ่นแกง พอแล้วล่ะหลายโพด โอ้แดดออกมาแล้วร้อน หลายคัก หอบไปลิใบมันออกอยู่ป่าหมู่ อยู่ห่มพู้น อืม แดดแล้วร้อนแล้ว ว้าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ฮ้อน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 เหี่ยวบ่ละผักข่อย แดดโพดแดดโพ ป๊าดบ่แม่นย่างมาเห็นนั่น ตำแยง งามแท้อื้อ ไปก่อน อืม จ้าจ้า เล็กน้อย ไปลวก ตัดมันขึ้นแล้วงามคักเนาะ ผัด ใส่เนื้อกอกเนื้อไก่ใส่หมูไปก็ได้เด้อพี่น้องเนี่ย เป็น ดีคือหยังเดะนี่ ไปลวกกินก็แซ่บพอแล้วล่ะ